ครับ เอาใหม่ครับ
อะไรวะผมไม่ใช่ตากล้อง
มา เราจะมาเริ่มรายการครับผู้พันโพครับผู้พันโพนี่ครับโลดนะเด็กติดเกมครับโลดนะเด็กติดเกมนี่ครับปื้มนะเดชครับ ผมชินเอ็มซีนี่ต่ออุลต้า อ้าวถอยครับ เอาเข้ามาครับงานคอฟฟี่กินอ้อยครับ ต้นน้อยซอยยิกยิกครับ
ต้นน้อยตอน
สิงห์สุริยาหรือชื่อเล่นว่าสามครับ
เออ
มาคนสุดท้ายครับตากล้องเบซี่วิ่งเร็วครับ มาทีนี้เอาขาดใครมั่ง สายฟ้าผ่าแลบครับ
วันนั้นว่าคือว่าอัน
ห้องมีงมาเขาเจ้าตื่น
โวยังนี่ละแล้วว่าอันเห็นอะไรแลนก่อนหมู
อืม
อ้าวเขาผู้พันโพเปลี่ยนชื่อครับโพเห็นอะไรวิ่งก่อนครับโอ้โห
เออ
โพวิ่งก่อนครับ
เขายังไม่อยู่ไก่จิตสัมผัสแท้
ดูครับดูครับดู ส่องหาเลยครับส่องหาเลย
พอเปลี่ยนซื้อข่อยไม่ปลื้มจิตสัมผัส
มันจับบ่ได้
ปื้มจิตสัมผัสครับเอาไม่ใช่ปื้มนะเด็กครับ ตากล้องครับปื้มจิตสัมผัสครับปื้มจิตสัมผัส มาเดินตามมาเฮ้ยตัดรองเท้า
ไอ้เหี้ยต่อคุณต้ามาเรียน
ต่อคุณต้านะครับต่อคุณต้าไม่มีเพื่อนเลยครับผมเนี่ย ตามผมมาครับผมจะพาอ้อมไปทางวัดเอาถ่ายเลยครับ กุกโพครับตากล้องอย่ากลัวครับตากล้อง อย่าติงครับเดินเข้าไปใกล้ครับตากล้อง ถ่ายหาครับถ่ายหาเอาหาเอา ตากล้องครับเผื่อเจออะไรแปลกๆครับ ถ่ายเอาครับตากล้อง เตรียมนะครับไปตามผมมาทีนี้ ดูครับ ไปพาไปด้านนี้ครับ แล้วเราจะไปที่บ้านร้างครับข้างบ้านไอ้ดิวครับ ตามผมมาก่อนครับมา เฮ้ยไอ้โพวิ่งก่อนอยู่ไหนวะ โพวิ่งก่อนมานี่ดิโพวิ่งก่อน มา
เอาวิ่งก่อนแล้วตบ
ตัวมึงเหมาะมากเลยมาเป็นพิธีกรกับกู
เออ
ไปตามผมมาครับ
เดี๋ยวยาวไปซอยน้ำ
อ้าว ต้นมะม่วงต้นนี้ครับอายุนับร้อยปีแต่ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้ว สองหาครับสองหาเอาหมวดไปสองแล้วครับสอง
สองแล้วครับสองแล้ว
สอง ส่งสองใส่โพด้วย
ที่สัมผัสติด
หาเลยครับหาเลยครับหาเลยเฮ้ย
เปิดไฟอยู่วะ
เมื่อกี้อะไรครับ
ไอสัตว์
เอาหายแล้วครับหายแล้ว
ต้นไม้ชักว่าวน้ำแตก
สัตว์เอ้ยหายแล้ว เกือบแล้ว
ไอสัตว์ต้นไม้ชักว่าวน้ำแตก
อย่ากลัวอย่ากลัว
ดูครับเอา ข้างนี้ครับด้านนี้หาหมดเลยครับหาหมดเลย
เฮ้ยด้านนี้
มึงจะดึงกูหาพ่อเลยสัตว์ ไปด้านไหนครับ
ด้านนี้เนี่ยครับ
ทางนี้ครับ
อ่ะ
ตรงไปเลยตรงไปเลยแล้วไม่ต้องไปทางนี้ไม่ต้องไปไปทางนี้
ใครกล้าครับไปทางนี้ครับ ไปทางนี้ก็ได้ครับ
มันย้อนทางนั้นนะ
ถ่ายรายการครับน้องไม่ต้องกลัวพี่มาหาน้องแต่พี่ไม่มาจอดเราพี่จะเดินไปเรื่อยๆ
ถ้าไม่มาก็หลบอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย